สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KFC Channel นะครับผมวันนี้ เอ่อโอ้ยแหลกแหลกชิบหายเลย ผมเจอเพชรด้วยครับผมจะบอกให้เอาเอาคุณเอาครับ ผมเจอเพชรด้วยฮะ เออ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมมาแป๊บ อี พี ที่หกนี้ผมจะมาเอาเพชรให้ท่านผู้ชมดูครับ เนี่ยครับมาทางนี้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับผม มาทางนี้ครับ ต่อไปนะครับผมพวกเราก็เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูครับว่ามีเพชรจริง ๆ หรือเปล่านะครับผม ว่าผมจะนับเพชรดูว่ามีกี่มีกี่มีกี่เพชรนะครับ มีกี่เม็ดนะครับ เนี่ยท่านผู้ชม เราเจอเต็มๆแล้วท่านผู้ชมผมให้ดู ไหนว่าเออนี่ไงท่านผู้ชมโอ้โหเพชรสามก้อนเต็มเลยโอ้เพชรเพชรเพชรนี่คุณเพชรครับผม ได้หนึ่งได้หนึ่งเม็ดละสองเม็ด สามเม็ดโอ้ ไม่ใช่นี่เออโอ้เราเจอเราจะรอดเนี่ย นี่ครับผม นะอืม ก็ มันไม่มีแร่แล้วผมเนาะ พวกคุณนี่ก่อนไปได้นะผม อ้าวลาวาชิบหายแล้ว ไหนดูดิ มีเพชรอีกไหมนะ อุ้ย lapis lapis ครับ lapis ครับ โอ้โหขุดแม่ง ขุดแม่งเลยครับผม เราจะแค่เพชรสามก้อนนี่เหรอ เจอเหล็กด้วยเจอเหล็กด้วยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ผมมีแค่นี้นะครับผม ต้องรีบไปทำอะไรบางอย่างนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย